มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปรนาถ ถ้าอ่านผิดต้องขอด้วย ด้วยพระดำรัสนั้นเนี่ยที่พระพุทธองค์กล่าว พระปัญจวัคคีย์จึงได้ยอมเชื่อฟังพระพุทธองค์เงี่ยโสต สลับตั้งจิต เพื่อรู้ยิ่ง คนส่วนมากเวลาพระผู้ไรไม่อยากจะฟังธรรมะ อันนี้รายละเอียดนี้ก็ไปอ่านตามที่อาตมาพูดแล้วกัน เมื่อหลังจากนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ได้ตรัสจากนั้นแล้ว ปัญจวัคคีย์เนี่ยก็ตั้งใจปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ก็ตั้งใจฟังธรรมเงี่ยโสตสลับรับ ตั้งจิตตั้งใจเพื่อที่จะรู้ถึง ซึ้งถึง คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยก็ประกาศสัจธรรมแสดง ปฐมเทศนา เมื่อปัญจวัคคีย์เนี่ยตั้งใจเพื่อสลับ พระธรรมของพระองค์แล้วเนี่ยพระพุทธองค์จึงทรง พาเหล่าปัญจวัคคีย์ไปสู่ป่าอิสิ ปตนะมฤคฤทายวันอันร่มรื่นแล้วทรงแสดงธรรมจักร กับปวัตตนสูตร ซึ่งเรียกว่า ปฐมเทศนา ก็คือปฐมเทศนาเป็นการ ยังธรรมจักรก็คือ เผยแผ่พระธรรมให้เป็นไป ครั้งแรกในโลก ที่พระพุทธองค์แสดงธรรมจักรที่เราสวดเอวเมสุตังเอกัน ในธรรมจักรเนี่ย ใครสวดก็คงจะรู้เนี่ยนี่ก็คือได้แสดงพระธรรมเทศนาประกาศธรรมครั้งแรกให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วก็เป็นการเผยแผ่ พระธรรมเป็นครั้งแรกของโลก พระพุทธองค์ทรงกล่าวโดยสรุปเนื้อหาของการแสดง พระปฐมเทศนาไว้ใน สัจจ วิภังคสูตรในสัจจวิภังคสูตรใครอยากจะอ่านก็ลองจดแล้วก็ไปอ่านในพระไตรปิฎกรายละเอียดก็ น่าศึกษา มัชฌิมนิกายเนี่ย อุปริปัลนาถว่าในเนื้อความนะ ภิกษุทั้งหลายตถาคตผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประกาศ อนุตตรธรรมจักร ได้ ให้เป็นไปแล้วที่ป่าอิสิปตนะมฤค อ่านยากมฤค ขอไปมฤคทายวันใกล้ นครพาราณสีเป็นพระธรรมจักรที่สมณพราหมณ์เทพมารหรือพรหมหรือใครๆในโลกจะต้านทานให้หมุนกลับไปไม่ได้ ไม่มีใครต้านทานคำสอนของพระพุทธองค์ได้ ไม่มีใครคัดค้านว่างั้นนะ <coughs> พรหมหรือใครในโลกจะต้านทานให้หมุนกลับ ไม่ได้ก็คือความจริงที่พระผู้มีพระ ก็คือความจริงที่ไม่มีผู้ใดนี่ปฏิเสธได้ ข้อนี้ก็คือการบอกการแสดงการบัญญัติ การแต่งตั้งการเปิดเผยการจำแนกและการทำให้ง่ายซึ่งความจริงอันประเสริฐ4ประการ4ประการนั้นได้แก่ อะไรที่เขาเรียกว่า ความจริงอันประเสริฐก็คือความจริงอันประเสริฐคือความเห็นทุกข์ ก็คืออริยสัจสี่ก็คือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐก็คือความเห็นทุกข์เราต้องเห็นทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นทุกข์แล้วก็เหตุอะไรที่มันเกิด ทุกข์เนี่ย ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และความจริงอันประเสริฐคือทางที่ทำให้ผู้ปฏิบัติเนี่ย ตามรู้ถึงแห่งความดับไม่เหลือแห่งความทุกข์ อันนี้ก็รายละเอียด ก็ไปอ่านเพิ่มเติมทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็คืออริยสัจสี่นั่นเองใน มัชฌิมนิกายอุปริปัลลนาถเนี่ย สัจจวิภังคสูตรนะ ก็ ไปอ่านเพิ่มเติมเอาโดยย่อ เมื่อพระพุทธองค์ ตรัสแสดงปฐมเทศนานี้อยู่ดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแก่ท่าน พระอัญญาโกณฑัญญะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่ง นั้นทั้งมวลนี่ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาท่านอัญญาโกณฑัญญะได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ก็คือเป็นพระโสดาบัน พระพุทธองค์เนี่ย ได้ทรงทราบความที่อัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็นผู้ได้ ดวงตาเห็นธรรมมีความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในคำสอนของพระองค์ จึงเปล่งพระอุทานว่า อัญญาสิวัตโกโกฏัญโญ ท่านผู้เจริญ ท่านโกฏัญญะรู้แล้วหนอเพราะเหตุนั้นคำว่าอัญญานี้จึงเกิด ได้ นั้นคำนำหน้าชื่อของท่านพระอัญญาโกฏัญญะ <coughs> เมื่อพระท่าน พระโกฏัญญะได้บรรลุโสดาบันแล้วจึงได้กราบทูลขอ บรรพชาอุปสมบท <coughs> พระพุทธองค์จึงทรงประทานเอหิภิกขุ อุปสัมปทาว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวไว้ดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งกองทุกข์ โดยชอบเถิดแห่งพระพุทธองค์ตัดแค่นั้นน่ะก็ได้เป็นพระแล้วไม่เหมือนกับสมัยนี้ ต้องสวดต้องอะไรกันหาอัฐบริขารมาเยอะแยะ หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ทรง บรรพชาให้ พระอัญญาโกณฑัญญะ โดยเอหิภิกขุ บวชแบบง่ายๆกล่าวไม่กี่คำนะเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมที่เรากล่าวไว้ดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุด ทุกข์โดยชอบเถิดกำจัดความทุกข์เถิดแค่นี้ก็ได้เป็นพระแล้วสมัยพุทธกาลคนที่จะ บวชแบบนี้ได้ก็ต้อง เกิดให้ทันพระพุทธเจ้า ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะจึงนับเป็นพระ สงฆ์อริยสงฆ์องค์แรกเนี่ยเป็นพระสงฆ์องค์แรกเนี่ยก็คือพระพุทธเกิดขึ้นแล้วพระธรรมเกิดขึ้นแล้วแล้วก็พระสงฆ์เกิดขึ้น วันนั้นก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็นพระอริยสงฆ์สาวกองค์แรก ของ ในพระพุทธศาสนา ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันเพ็ญ กลางเดือนอาสาฬหะหรือเดือน8เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบบริบูรณ์บังเกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรกก็คือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ที่เรา พูดกันว่ารัตนสาม นั่นเอง ปัจจุบันเนี่ยสถานที่พระพุทธเจ้าประกาศ อนุตตรสัจธรรมเป็นครั้งแรกและเป็นที่สถานที่บังเกิดพระอริยสงฆ์องค์แรกในโลก ก็ทุกวันนี้ก็อยู่บริเวณที่ตั้งของอะไรธรรมคสถูปแปลว่าสถูปผู้เห็นธรรม ภายในอิสิปตนะมฤคยทารวันหรือสารนาถในปัจจุบันนั่นเอง หลักธรรมในวันอาสาฬหบูชา เดี๋ยวเรามา ฟังต่อก็เนื่องด้วยวันอาสาฬหบูชาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับ ธรรมจักร ปวัตตนสูตรซึ่งเป็นพระสูตรแรกที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดง ขึ้นในโลกและได้ทรง แสดงเป็นครั้งแรกในวันอาสาฬหบูชาก็คือวันนี้วัน ที่ 20 วันนี้ หลักธรรมสำคัญในพระสูตรบทนี้จึงเป็นธรรมะที่สำคัญ ของ พุทธศาสนิกชนควรนำไปพิจารณาและทำความเข้าใจและอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหลัก ในพระสูตรดังกล่าวเป็นหลักสำคัญในอาสาฬหบูชาซึ่งเนื้อความในธรรมจักร กับปวัตตนสูตรเนี่ยก็มี3ตอนดังนี้ ก็จะพูดคร่าวๆแล้วใครอยากอ่านก็เล่ม4มันจะรอเล่ม4ไป อ่านได้ในธรรมจักรรายละเอียดอยู่ตรงนั้น ก็คือรายละเอียดเนี่ย 1สิ่งที่ไม่ควรซ่องเสพ ส่วนแรกที่พระพุทธองค์แสดงก็คือ กามสุขลิกานุโยคและอัตต กิลมถานุโยคกล่าวคือทรงแสดงสิ่งที่ไม่ควรซ่องเสพอันได้แก่การปฏิบัติตนย่อหย่อนสบายกายเกินไป กามสุขาริการนุโยคเนี่ยก็คือการปฏิบัติตนจนทรมานเกินไป อัตตกิลมถานุโยคเนี่ยก็คือทรงแสดงการปฏิเสธลักษณะของลัทธิทั้งปวง ที่มีอยู่ในสมัยนั้นก็คือชอบทรมานตนนะ อย่างเนื้อความที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดสองอย่างนี้คือบรรพชิตไม่ควรทรงเสพ บรรพชิตนี้ไม่ควรทรงเสพสองอย่าง หนึ่งการประกอบตนให้พัวพันด้วย กามสุขในกามทั้งหลายเป็นธรรมอันเลวเป็นธรรมของชาวบ้านเป็นธรรมของประชาชน ไม่ใช่ ของพระอริยะไม่ประกอบด้วย ประโยชน์หนึ่ง เนี่ยก็คือกามทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่เรื่อง อย่างว่าอย่างเดียวนะ กามนี่เยอะแยะเดี๋ยวเราไปศึกษาแล้วกัน นี่ก็คือประการที่หนึ่ง ในกามสุขที่ดึงสัตว์ไว้ไม่เรา ติดความสุขทั้งหลายทั้งมวลนี่แหละซ่องเสพกันอยู่นี่แหละ แล้วก็ สองเนี่ยการประกอบความเหน็ดเหนื่อยแก่ตน เป็นความลำบากไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง ก็รายละเอียดตรงนี้นะถ้าใครอยากสนใจไปศึกษาได้พระไตรปิฎกเล่มที่4ในพระวินัยปิฎกเล่มที่4มหาวรรคภาคหนึ่ง ธรรมจักร กับปวัตตนสูตรนะไปศึกษาได้การที่พระพุทธองค์เนี่ย ตรัสปฏิเสธแนวทางสองอย่างดังกล่าวในขณะ เริ่ม ปฐมเทศนาเพื่อแสดงให้รู้ว่าพระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาที่สอนให้พ้นจากทุกข์ด้วยการแก้ปัญหานอก กายก็คือปัญหานอกกายเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ได้ต้องแก้ปัญหาภายในเพราะว่าบางคำสอนนี่ก็ นู่นออกไปข้างนอกไปแก้ที่ไหนก็ไม่รู้นี่ ไม่ได้แก้ที่จิตที่ใจไปแก้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ นั่นเองก็คือต้องแก้ภายในเนาะ <coughs> ไม่ใช่ปัญหาภายนอกกาย หนีความทุกข์ด้วยการมัวเมาแต่แสวงหาความสุขหนีความทุกข์อย่างไม่ ยั่งยืนเพราะต้องแสวงหามาปนเปื้อตัณหาไม่สิ้นสุดหรือหาทางพ้นทุกข์ด้วยการกระทำตนให้ลำบาก สู้หรืออยู่กับความทุกข์อย่างโง่เขลาขาดปัญญาทำให้ตน เนี่ยลำบาก โดยใช้เหตุเพื่อที่จะทรงขับเน้นหลักการที่พระพุทธองค์ทรงแสดงต่อไปว่ามีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงจากแนวคิด พ้นทุกข์เดิมๆซึ่งเป็นการประกาศแนวทางพ้นทุกข์ใหม่แก่โลกนะ อันได้แก่การแก้ทุกข์ที่ตัวตน ที่ต้นเหตุแห่งทุกข์ คือแก้ที่ภายในของใจเราเอง นะ ก็คือทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทานั่นเองของพระพุทธองค์นะ มัชฌิมาปฏิปทาก็คือทางสายกลางนี่สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงแสดงในปฐมเทศนา คือมัชฌิมาปฏิปทาก็คือหลังจากที่ทรงกล่าวปฏิเสธแนวทางพ้นทุกข์แบบเดิมๆแล้วได้ทรงเสนอปฏิเสธ คำสอนในลัทธิอื่นพระพุทธองค์ได้เสนอแนวทาง พ้นทุกข์ให้แก่ โลกให้แก่มวลมนุษย์ ก็คือมัชฌิมาปฏิปทาก็คือทางสายกลาง คือการปฏิบัติ ที่ไม่สุดโต่ง ด้านใดด้านหนึ่งอันได้แก่การดำเนินตาม มีมรรคมีองค์แปดซึ่งควรพิจารณาจากข้อความจาก พระโอษฐ์โดยตรง ดังนี้ ปฏิปทาสายกลางไม่เข้าไปสู่ที่สุด อย่างใด สองอย่างนั้น ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำให้ดวงตา ให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ปฏิปทาทางสายกลางที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วย่อม ได้ตรัสรู้ แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน นี้เป็นไฉนเนี่ยท่านก็แยกกับจะแนกออกมา ปฏิปทาทางสายกลางนั้นก็ได้แก่ อริยะ ก็คือ อริยะ มรรคมีองค์แปด ทางแปดทางเนี่ยทางพ้นทุกข์ กำจัดอริยสัจสี่ก็มีทางที่เราต้องประกอบใน มนุษย์ในทุกคนเนี่ยต้องประกอบ ทางแปดทางหรือว่าเขาเรียกว่ามรรคมีองค์แปด ที่พระพุทธองค์เรียกว่าทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา มีองค์แปดประการทางแห่งการดับทุกข์เนี่ยก็คือ มีองค์แปดนี่แหละก็คือปัญญาอันเห็นชอบหนึ่ง ความดำริชอบหนึ่งเจรจาชอบหนึ่งการงานชอบหนึ่ง เลี้ยงชี